สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> เปิดตัวมาเหมือนพี่ชาติเจริญทรัพย์เลย นะพี่น้องนะ ก็แล้ววันนี้เราจะไปวิ่งหินลูกรังกันนะพี่น้องนะ <laughs> พูดยังไงก็ไม่เหมือนแกนะเอกลักษณ์แกมัน มันเด่นน่ะ วันนี้เราจะไปวิ่งลูกรังกันครับ ก็กำลังจะตามตูดเจ้าแคทสามหนึ่งสอง ดี ทู นะฮะ ไปแล้วนู่นครับ นลิน ผมก็รอดตายแล้วล่ะผมได้น้ำมันถังหนึ่ง น่าจะวิ่ง พอดีพอดีอ่ะ นะครับ เมื่อวานนี้พอดี ตะซุยแกโทรไปบอกครับ มาวิ่งงานหน่อย ช่วยสต็อกลูกรังหน่อย นี่ครับที่จะเอามาสต็อกอยู่ตรงนี้ฮะใกล้ๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกนะ พอดีกินอยู่ นี่ครับอยู่ตรงตีนเนินนี่ฮะตรงที่จะเอามาสต็อก นี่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 ข้างบ้านหลังเหลืองๆอยู่ขวามือนี่ครับ ไอ้เขียวๆนี่เขียวๆนี่ อ่าเขียวๆเหลืองๆเนี่ยนี่ครับ ตรงที่จะเอามาสต็อกก็คือตรงนี้นะฮะ ระยะทางก็ อยู่ราวๆประมาณสัก สองกิโลสามกิโลได้ <coughs> มันนอกเราก็อย่างนี้แหละครับก็ช่วยๆกันวิ่งไป โซนบ้านผมราคามันก็ไม่ได้สูงเท่ากับ โซน สุรินทร์บุรีรัมย์เท่าไหร่เนาะ เจ้าเจ ไอ้เจ้าเจมเจ้าเจม นี่ครับเดี๋ยวเลี้ยวนี่ฮะแทบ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 คือรถนลินแกไม่มีไฟท้ายไม่มีไฟเลี้ยวนะ ผมก็เลยต้องประคองตูดไว้นะครับ นี่เห็นไหม ไฟท้ายไฟเลี้ยวแตกหมด <laughs> นี่ เว้ย โอ้โหหาเรื่องตายชัดๆเลยเด็กพวกนี้ เออ ผมก็ตีไฟเลี้ยวให้อยู่รถ ก็เลี้ยว แม้วิ่งตัดหน้าอีกแล้วเกือบตายแล้วนะเกือบตายนะไม่ได้นะไอ้หนูทำแบบนี้ตายได้นะ แย่เลยแย่เลยอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นี่ รถ แมคโครจะซวยเอานะครับ รถตีไฟเลี้ยวขนาดนั้นมันยังจะแซงขึ้นมานะมาตั้งครึ่งคันแล้วข้ามเลนมาแล้วด้วย อืมวันนี้มันเป็นวันอะไรเนี่ย ผมเมื่อเช้าผมก็โดนตัดหน้าไปทีหนึ่งนะ ตอนออกจากบ้านมา พอมาคลิปนี้ก็โดนตัดหน้าอีกแล้ว อันตรายนะครับทำอย่างนี้ไม่ได้นะฝากเตือนถึง อ่า วัยรุ่นนะวัยรุ่นสายหมอบเนี่ย นะครับ อย่าหาทำเด็ดขาดเลยแบบนี้นะครับ ไม่งั้นคุณจะได้ไปนอนเฝ้ารากมะม่วงนะบอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะเป็นปุ๋ยง่ายๆนะครับ มันไม่ใช่ อ่า เรื่องสนุกนะครับขับรถตัดหน้ารถสิบล้อเนี่ย บอกเลยนะพี่น้องนะ โอ้โหดูเลยครับโอ้โหเบลอไปหมดแล้ว <laughs> ทางไม่ได้ขี้เหร่นะครับเป็นทาง คอนกรีตนะเป็นทางคอนกรีตเป็นทางยางมะตอยนะครับทางวิ่งออกมาเนี่ยไม่ได้ขี้ไม่ได้ขี้เหร่นะ ก็น่าจะทำเที่ยวได้อยู่นะครับ นี่ โอ้เบลอไปหมดแล้วพี่น้อง โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อย มันโฟกัสไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ากระจกผมก็ไม่สะอาด โอ้ยตายแล้วไอ้ตัวนั้นก็ไม่อยู่ ตัวล็อก โอ้ย ทิ้งไปตัวหนึ่งแล้วนะเนี่ยขาจับโทรศัพท์เนี่ย ให้เขาไปตัวหนึ่งแล้วด้วย จะได้ให้อีกตัวนี้โอ้โอ้พี่น้องสาวนักเรียน โอ้ สาวรอดอสาวรอดอ ผู้สาวรอดอ โอ้ อะตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงที่หมายแล้วครับ <coughs> ใกล้จะถึงที่หมายแล้วนะ จากตรงนี้ไปหาที่เทก็อยู่ราวๆประมาณสักสองกิโลกว่าๆ <laughs> นะครับ นี่ที่นาเก่าของ ที่บ้านผมครับก็คือของพ่อตาผมนะแปลงเนี่ยอยู่ซ้ายมือเนี่ยครับซ้ายมือที่เขาไถเนี่ยยาวไปนู่นเลยแต่ว่าพอเขาแบ่ง แบ่งลูกแบ่งหลานแบ่ง แบ่งพ่อแบ่งแม่หมดทุกคนแล้วก็เลย อ่า ไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวผมหาที่จอดก่อนเพราะว่าแมคโครจะลงตรงนี้ หรือเปล่านะ แมคโครจะลงตรงนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ผมก็เลยต้องหาที่หลบก่อน อ่ะ ปึ้ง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 หลบก่อนหลบก่อนเพราะว่าเผื่อมีรถมานะครับ อ่ะ ตอนนี้แมคโครลงแล้วครับ ข้าศึกโจมตีครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาต ไปปลดทุกข์ก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไม่ไหวแล้วพี่น้องบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ